พุทธวจนะ คำสอนจากพระโอษฐ์ รัตนะที่หาได้ยาก เจ้าลิจฉวีทั้งหลาย ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะ ห้าประการ หาได้ยากในโลก ห้าประการอย่างไรเล่า คือ หนึ่ง ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ สอง บุคคลผู้แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว สาม บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว สี่ บุคคลผู้รู้แจ้งธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว อันผู้อื่นแสดงแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ห้า กตัญญูกตเวทีบุคคล เจ้าลัชวีทั้งหลาย ความปรากฏขึ้นแห่งรัตนะห้าประการนี้แล หาได้ยากในโลก